ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง
จอดก่อน
โอ้ยยังสิเพิ่มคำใหญ่กว่าอีกอยู่
ซุ่ม
แซ่บ หวานหวานแต่ แซ่บแซ่บ
สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทเนาะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้เมนูแซ่บๆ พามากินหอยแครงยักษ์พี่น้อง โอ้ย โซ่ตัวใหญ่ๆ ก่อน
พี่น้องคะ
ใหญ่มาก เลือดหย่อยสดๆ เลยพี่น้องค่ะ มา มาค่ะ แล้วก็ได้หมึกสายมาด้วยนะคะ แม่นบ่พี่น้องเขาเอิ้นหมึกสายมาจ้ะ แบบนี้เลยค่ะ
เป็นหนวดๆ จังซี่ อันนี้แม่นวลบ่ฮู้เด้อ หมึกสาย
ทะเลลวกจิ้ม
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตะกรุบดีแท้ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันบัดนี้ เอาหยังก่อนเนาะ
ฉันขอหมึกก่อนนะ
<laughs> ข้อยก็อยากสุอันสุแนวเลยข้อย กินเผื่อพี่น้องอยู่เด้อจ้า
งัดข้างข่อยได้
งัดข้างน้องแพท
มาค่ะพี่น้อง
ป้าดตัว มันใหญ่คักเด้อพี่น้อง
ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ด จุ่มเลย มาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นตะหวานให้
กินหอยบำรุงหอยพี่น้องค่ะ
พอแล้ว อย่าบำรุงอีก เอาทำมันละ
ไงหรอ โอ๊ย
ว้าย สั่นละมันเบาบ่ดีละ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้อยๆ นี่นำแน่เด้อพี่น้องค่ะ
จ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นวลกับน้องแพทมากินนำกันเด้อจ้า
มาค่ะ ยั่วๆ
พี่น้อง ค่ะ น่ารักมากเลย คอมเมนต์มาบอกจังหวัด พี่น้องคะ อันแม่นวลอายุ 52 ปี น้องแพทอายุ 34 ถ้าพี่น้องอันคอมเมนต์ได้ก็ ถ้าเกิดก่อนก็บอกโลดเด้อจ้าว่าเป็นพี่ <laughs> สิได้พูดคุยกันแบบกันเองที่สุดจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
ฉ่ำมาก น้องค่ะ
แซ่บ
พร้อมบ่มือน้ำจิ้ม
สุดยอด พริกสด พริกอัน พริกดิบเนาะ เอิ้นพริกดิบ เขียวๆ ก็ แม่นวลเฮ็ดคลิปผู้เดียวแม่นวลตอบคอมเมนต์ มันว่าซั่นพี่น้องค่ะ <laughs> บอกกับพี่น้องไหมมันมันมาค่ะ
แอดมินเนี่ยพี่น้องค่ะ แอดมินในการตอบคอมเมนต์ แบบนี้เลยจ้า ฉ่ำๆเลยจ้า ตัวใหญ่ๆ สดๆ พี่น้อง
หวาน
ด้วยกัน
<laughs> หวานหวานแปะพี่น้อง อันนี้หนวดมันไหมแซ่บๆ ผักชีกินผักชี
ใหญ่มากค่ะ
เราก็ได้หน่วยง่ายค่ะ
รบก่อน
พี่น้องคะป๊าดแม่นวลกินเพื่ออยู่ได้อจ้ะพี่น้องคะหน่อยนี่กินเพื่อเลยค่ะ มันใหญ่ค่ะ ชอบมาก ชอบอะไรรู้ไหมแพท มันหวาน มันกรุบ
มันสด
ใช่ มันหวาน มันกรุบ มันกรอบพี่น้องราดน้ำจิ้มเยิ้มๆค่ะ
กินไซส์นี้ก่อนนะมันเสียใจ
น้ำจิ้มแซ่บมากจ้ะ
ลืม
น้องคะลืมยังอีก
โอ้ยอันนี้แซ่บเนี่ย
โรยให้ฉันนะนะพี่น้องค่ะ
เอาถ้าสิโรยใส่
โรยใส่นี่เนี่ยเอาคือโรยใส่ปากอย่าคว้างเลย <laughs> มาโรยให้ข่อยแน่นี่
เดี๋ยวบอก
สิได้กรอบๆมาได้ค่ะพี่น้องค่ะ
อร่อยอ่ะ
มะระจ้ะ แซ่บ
มือเกิดบ่เหนียวเนาะ
บ่เหนียว กรอบมาก แซ่บมากจ้ะ บ่หยาบ
โรยไปค่ะ
ช่วยกันพี่น้องคะ ง่ายครับ ถูกใจแม่นวลมาก เต็มปากเต็มคำค่ะพี่น้องค่ะ เต็มปากเต็มคำ อ่ะ พี่น้องเบิ่ง สุดยอดเลย อ่ะ เอาใส่ให้หน่อยค่ะ
โรยราดหรือยังน้ำจิ้ม
เธอเอานี้ใส่ก่อนสิ
กรอบอ่ะ
แซ่บไหม โอ้ หวานมันว่ะ
อุ้ยหมา ไข่ตัวอุทานบ่เบิดอ่ะ ไข่ตัวจงอยู่ พี่น้อง กะขอโทษขออภัยจ้ะ
ถ้าหมูท่านน้องแพมจะอยู่หัว ขันแล้วบอกจบ ให้พี่น้องเว้าต่อบ่แพท มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ มาแซ่บๆ น้องแพทนำแม่นวลเด้อจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์จ้ะ ดีใจหลายจ้ะพี่น้องค่ะ
คอมเมนต์ให้ก็ดีใจพี่น้องค่ะ คันว่ามีเวลาคอมเมนต์เปิดเบิ่งซื่อๆ ก็ได้จ้ะ
ป๊าด
ใหญ่มาก
พี่น้อง
จ้องไปหาเจ้า
ทีนี้แต่ กึด นี่
เฮ้ย กินอันน้อยๆ เอง น้องแซ่บจงไปหาแม่นะพี่น้องค่ะ
เอ้ย สร้างภาพบ่นี่ <laughs> เนาะพี่น้องค่ะ สร้างภาพบ่แพทย์เอ้ย
มื้อนี้น้ำจิ้มพอดีแฮงพี่น้อง
แซ่บ คันเสียข่อยมันพอดีโพดดอกแพท
เฮ็ดน้ำจิ้มก็คิดฮอดหน้ายายนวลเด้
บ่ถึงหรอก ขนาดยายนวลบ่ได้มันสิบ่แซ่บ บ่ แพท ข่อยจัดการแล้ว ข่อยสิ โอ้ ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว พี่น้องค่ะ
สวยค่ะ
โอ้โห งาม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  อันนี้ลูกนี้แม่นวลกินเผื่อพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อจ้า มันเป็นตาหวานแฮง อุ้ย ลูกนี้เลือดฉ่ำเลย แพท อู้
มันหวานเลย
ฉ่ำๆเลยจ้าพี่น้อง นี่ ซุ่มเข้าไป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ยัง
จอดก่อน
โอ้ย ยังสิเพิ่มคำใหญ่กว่าอีกอยู่
ซุ่ม
เอาพี่น้องค่ะ เอาซูมเข้าไป
กรึบกรึบ
กรุบมาก ซุ่มอยู่ปานใดก็ยังเอามือมาบังข่อยอยู่
สาเนาะ มันยังหิว
แซ่บแฮงพี่น้องค่ะ แจ่วกะสิเบิด หวานค่ะ อือหือ พี่น้องคะ
หอยหน่อยบ่ พี่น้องค่ะ
อึซึ
ไหนอยู่บ่ เอายังไงอยู่บ่
พี่น้องคะ
นึกว่าเบิดแล้ว
ยังเลยเนาะ
กินโพดกินโพดจักโลบ่ดิ
<laughs> 3 โลหน่วยไง พี่น้องคะ พี่น้องมันก็ น้ำจิ้มเยิ้มๆเลยค่ะ ไปด้วยค่ะพี่น้องค่ะ
กรอบมาก สองอันนี้ เอาไปหาโซ่ด้วยพี่น้องค่ะ เพราะว่าซื้อมา
โอ้ย ขอจะมาเกี้ยงอยู่
มันนี่มันก็เป็นยังไงกันปะ
ไม่รู้ว่ากล้วยขวางอยู่เว้ย
ชิ้นสุดท้ายแฟนเหรอ
เจ้าเอา ข่อยเอา
เจ้าละเอา ข่อยเอานี่เด้
จำบ่ เกรงใจเด้อ
บ่ปานนี่เด้อเด้ เอาพี่น้องค่ะ
ถ้าข่อยเนี้ย
ให้ข่อยทาปะ
เออ เอาหอมมาห้อยข่อยเนี้ย
มันเสียบ
เอาพี่น้องค่ะ ราดฉ่ำๆ เลย มา พี่น้องค่ะ แซ่บๆ หมด เออ สู้ น้องแพทบ่ทันให้กินพี่น้องค่ะ
มันจะซื้อมากพี่น้องค่ะ ช่วยจะสามคลิปกัน
หักเจ้า ก็หักเจ้า ขมปื๊อ หมดจ้ะพี่น้องคะ
เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ จากกินหมูมาม กินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์นะคะ พี่น้องค่ะ
แซ่บมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ